สังเกตนะครับว่าเราจะดูแต่เฉพาะราคาอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราจะต้องดูด้วยว่าปั๊มที่เราจะซื้อเนี่ยมันขนาดหนึ่งนิ้วก็จริงแต่ว่าแรงที่เราต้องการมันขนาดไหนกันแน่เข้ามาในรายการ I AM OK ตอนนี้นะครับ ลดราคานะครับจาก หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นอ่านะครับปั๊มน้ำหอยโข่งหนึ่งนิ้ว เลือกซื้ออย่างไรให้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดวันนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับพบกับผมแอมโอเคนะครับวันนี้แอมโอเคเอา ปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงยี่ห้อมาราธอนเข้ามาถามว่าทำไมต้องเอาตัวนี้เข้ามาเพราะว่าช่วงนี้คือช่วงแอมชี้เป้านะครับ สำหรับปั๊ม หอยโข่งหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงยี่ห้อมาราธอนเครื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับคุ้มอย่างไรเดี๋ยวโอเคจะไปเล่าให้เพื่อนฟังนะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องราคาก่อนก็ถือว่า ในระดับสินค้าราคาเดียวกันนี้ ตอนนี้นะครับปั๊มมาราธอนซึ่งปกติขายอยู่ที่พันกว่าบาทตอนนี้ลดราคานะฮะเข้ามาในรายการ I AM OK ตอนนี้นะครับ ลดราคานะครับจาก หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นอ่านะครับแต่ I AM OK ก็ไปค้นนะฮะว่าเฮ้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่มันถูกหรือยังเฮ้ยปรากฏว่าไปเจอแปดร้อยกว่าบาทก็มีแต่เพื่อนๆครับ ถ้าจะเลือกซื้อต้องดูให้ดีเพราะว่ามันเป็นหนึ่งนิ้วเหมือนกันก็จริงแต่แรงไม่เท่ากันครับแปดร้อยกว่าบาทเนี่ยจะเป็นหนึ่งนิ้วครึ่งแรงครับก็คือ ศูนย์จุดห้า เอช พี นะครับในขณะที่มาราธอนก็คือหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงหนึ่ง เอช พี นะครับเพราะฉะนั้นต่างกันพอสมควรต่างกันอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับเรามาดูเรื่องของระยะดูดก่อนนะครับระยะดูดก็คือ ความสามารถในการดูดซึ่งครึ่งแรงและหนึ่งแรงเนี่ยนะครับเหมือนกันเลยระยะดูดอยู่ที่ไม่เกินแปดเมตรปริมาณน้ำที่ดูดได้ปั๊มครึ่งแรงเนี่ยเขาจะเขียนว่าได้ สี่จุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงส่วนของมาราธอนนะครับเขียนหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อนาทีกับ เจ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงซึ่งมากกว่า สี่จุดห้า เนี่ยเกือบเท่าหนึ่งเลยทีเดียวมาราธอนส่งสูงได้ถึง สามสิบ เมตรส่งสูงนี่คือระยะสูงสุดนะครับที่ส่งได้ในขณะที่ตัวครึ่งแรงนะครับได้เพียง ยี่สิบ เมตรโอ้ก็ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับต่างกัน สิบ เมตรเลยทีเดียวสังเกตนะครับว่าเราจะดูแต่เฉพาะราคาอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราจะต้องดูด้วยว่าปั๊มที่เราจะซื้อเนี่ยมันขนาดหนึ่งนิ้วก็จริงแต่ว่าแรงที่เราต้องการมันขนาดไหนกันแน่และวันนี้ชัดเจนว่า ขนาด ครึ่งแรงกับหนึ่งแรงเนี่ยราคาต่างกันแค่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่ประสิทธิภาพต่างกันเยอะเลยครับนอกจากเรื่องราคาแล้วนะครับเพื่อนๆการรับประกันก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับต้องดูว่าซื้อง่ายเคลมง่ายจริงหรือเปล่านะครับสำหรับ ปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับไฟฟ้ามาราธอนหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงตัวนี้นะครับรับประกันหกเดือนเต็มนะครับเราเข้ามาดูกันนะครับ เวลาพวกเราซื้อปั๊มไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นกี่นิ้วกี่แรงก็แล้วแต่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราจะป้องกันปัญหา ที่จะเกิดกับปั๊มน้ำไฟฟ้าได้อย่างไรใช้อย่างไรให้มัน เต็มประสิทธิภาพได้ยาวนานที่สุดนะครับปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของไฟฟ้าครับหม้อไฟหรือแอมมิเตอร์ ที่บ้านของเพื่อนๆเนี่ยเป็นขนาดไหนนะครับถ้าเพื่อนๆใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์แบบนี้ขนาดหนึ่งแรงม้าขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับหม้อไฟของเพื่อนๆเนี่ยนะครับควรจะเป็นขนาดสิบห้าแอมป์ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเป็นห้าแอมป์ก็ต้องควรจะต้องเปลี่ยนนะครับไปเป็นสิบห้าแอมป์ก็ไปติดต่อได้ที่การไฟฟ้าได้เลยนะครับอันดับต่อไปก็คือในส่วนของระยะนะครับระยะเดินสายไฟครับยิ่งระยะที่มันไกลมากเท่าไหร่ก็จะมีโอกาสทำให้กระแสไฟที่ไปถึงตัวปั๊มน้ำเนี่ยมันน้อยลงนะครับและอาจจะส่งผลเสียทำให้ปั๊มน้ำของเพื่อนๆเนี่ยไม่ไม่คุ้มค่าเลยครับ ระยะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือระยะดูด อ่าอย่างที่ เอ็ม โอ เค เกริ่นไปตอนต้นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรงหนึ่งแรงหรือว่าขนาด หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วอะไรก็แล้วแต่นะครับปั๊มน้ำเนี่ยทุกชนิดเลยนะครับระยะดูดจะอยู่ที่ประมาณแปดเมตรถามว่าดูดลึกกว่านี้ได้ไหมได้แต่ เอ็ม โอ เค บอกตรงนี้เลยว่าไม่แนะนำให้ระยะเนี่ยมันน้อยกว่าแปดเมตรได้ยิ่งดีนะครับเป็นหกเมตรเป็นสี่เมตรได้ยิ่งดีเลยครับเพื่อนๆจะทำให้การใช้งานนั้นยาวนานมากขึ้นครับสำหรับปั๊มน้ำไฟฟ้าหอยโข่ง มาราธอนหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงตัวนี้นะครับมีระบบ overload นะครับป้องกันนะฮะเป็นระบบป้องกันที่ป้องกันทั้งไฟตกและไฟเกินนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเวลามีไฟตกหรือไฟเกินมันก็จะตัดการทำงานครับซึ่งตอนตัดการทำงานเนี่ยมันจะทำงานไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่ตรงนี้เหมือนสัญญาณอันตรายที่บอกเพื่อนๆแล้วว่าเอ้ยกระแสไฟฟ้าไม่โอเคแล้วนะครับซึ่งบางท่านเนี่ยเพื่อนๆบางคนไม่รู้นะครับ แต่งานก็ต้องรีบทำก็ยังฝืนที่จะใช้มันต่อนะครับก็จะถอดปลั๊กเสียบใหม่ถอดปลั๊กเสียบใหม่เพื่อให้ทำงานต่อไปถ้าระบบ overload มันตัดแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้หยุดพักก่อนแล้วลองทำงานต่อแต่ถ้าทำงานไปเรื่อยยังตัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ให้ปรึกษาช่างไฟด่วนเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้ความรู้ในการเลือกซื้อปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับไฟฟ้าไปนะครับซึ่งความรู้ตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปเลือกขนาดหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วกี่แรงอะไรก็ว่ากันไปได้เลยนะครับวันนี้ใครดูคลิปนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับและที่สำคัญก็คือ ตัวนี้นะฮะ ปั๊มน้ำหอยโข่งไฟฟ้า หนึ่งนิ้วหนึ่งแรงมาราธอนนะครับโปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และพิเศษนะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ แอมโอเค ขอโปรโมชั่นพิเศษให้กับเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆรายการของ แอมโอเค นะครับแจกโค้ดส่วนลดนะครับอีก สามสิบ บาทนะครับซึ่งเรามีโควต้ามาให้ปั๊มน้ำหอยโข่งไฟฟ้านะครับหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงนะครับต้องการส่วนลดทักแชทเข้ามาได้นะครับเราก็จะมีทีมงานแจกโค้ดส่วนลดนำโค้ดส่วนลดนี้ไปลดได้ที่ Lazada เลยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการนะครับร้านซุปเปอร์ไต้ฝุ่นผู้จัดจำหน่ายปั๊มน้ำหอยโข่งไฟฟ้าหนึ่งนิ้วยี่ห้อมาราธอนตัวนี้นะฮะซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคามากแล้วก็จัดจำหน่าย เครื่อง มือเกษตรอีกเพียบเลยนะเพื่อนๆลองไปดูกันได้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชม แอมโอ เค จนมาถึงคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ